โอ้สวัสดีครับผมนะยินดีต้อนรับสู่ช่องThe Humnoyนะครับผมในตอนนี้ท่านอยู่ในรายการไก่กล้าเล่นครับผมนะยูทูบเบอร์ที่เล่นเกมด้วยการที่สุดในประเทศไทยครับผมนะไก่ยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับผมนะตามภาพเลย จบน้ำตาย ก่อนนะมันก็ไก่กล้าเล่นจริงอะเนาะแล้วแบบผม อย่าถือสาผมก็แล้วกันนะที่ผมทำคลิปลงคลิปนี้นานไปหน่อยละผมลงคลิปไม่ค่อยถี่เลยมันว่ามันคลิปเวนนี่มันทำนานเหลือเกินนะ สิ่งที่เราจะไปสร้างในคลิปนี้นั่นเป็นสิ่งที่สร้างได้ค่อนข้างที่จะยากเลยสำหรับผมนะมันค่อนข้างที่จะกินเวลาเป็นมหาศาลล้านแปดเลย มันกินเวลามากกว่าไอพีทีที่สิบที่เราทำการสร้าง บ้านซะอีก จะใช้ไม้เยอะด้วยเพราะว่าแค่ไม้ที่ผมเตรียมไว้ตั้งแต่ part ที่เก้านั้นก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของผมหรือความต้องการที่จะสร้างไอ้เวนนี่ พระเจ้าด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสรุปแล้วกันเพื่อที่จะไม่คลิปมันยาวไปแบบเหมือน อี พี ที่สิบนะโอเคเนาะโอเคเอาไปง่ายๆให้สั้นเนาะเพราะทุกคนก็ไม่อยากได้ดูคลิปอะไรที่มันยาวๆยาวๆอะไรอะไรอะไรคือยาวๆไปช่างเถอะไปเราเริ่มกันเลยดีกว่า ผมเริ่มจากการตัดไม้ในส่วนใหญ่ตลอดทั้งชั่วโมงนั้นผมเอาแต่ตัดไม้และตัดไม้เพื่อที่จะทำให้พื้นที่โล่งขึ้นผมตัดไม้เป็นหลักนั่นแหละแต่ตัดมากแค่ไหนมันก็ยังไม่เพียงพอ ผมตัดไปหกชั่วโมงกว่ามันก็ยังไม่เพียงพอผมตัดไปแล้วก็ต้องไป คราฟไอ้กองไฟแล้วก็ไปวางวางมันก็ยังไม่เพียงพอเออใช่ไอ้สะพานนะผมทำจากไอ้นั่นนะทำจากกองไฟนะ แล้วอุปสรรคของการตัดไม้อย่างหนึ่งก็คือไอ้พวกต้นไม้เนี่ยมันใบมันจะไม่ยอมหายไปจนกว่าจะไม่มีต้นไม้จะไม่มีตอไม้ตรงไหนที่มันใกล้อยู่ใกล้มัน นั่นแหละครับผมนะ และสิ่งมีชีวิตแรกที่เรา สิ่งมีชีวิตเดียวที่ไปอยู่เป็นเพื่อนผมใน biome jungle แห่งนี้ก็คือ น้องแมวผมนะตัวเดียวเลยคุณพระคุณเจ้าช่วยถ้าไม่มีแค่นี้ ผมที่ผมไปดูมาเนี่ยมันมันน่าจะมีนกแก้วด้วยสิผมผมไม่มีโอเคไม่เป็นไรหรอกนะอยากเลี้ยงอยู่เหมือนกันอยากถึงถึงมันมีผมก็ไม่ต้องเลี้ยงหรอกผมจะขอแค่ไปขยายพันธุ์มันก็พอแล้วล่ะ แล้วก็อย่างน้อยก็มีแพนด้านะที่เป็นสิ่งที่หายากอยู่ แต่ตอนแรกนั้นผมเองก็คิดว่าในผมนี้ ใน biome ที่ที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะมีแค่แมว อยู่ตัวเดียวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผมนะ มีพวกมีจะ มีสัตว์อื่นอยู่แต่อยู่ข้างๆนะอยู่ biome ป่าไอ้ forest อ่ะเอออยู่ด้านซ้ายมือมั้งอ่า แต่จากที่ผมได้ไปถางป่ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตอนนี้ผมได้รู้ว่าสัตว์ตัวนี้มันไปอยู่บนภูเขากันนะมันมันไม่ได้ไปอยู่ที่ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้หรอกที่เป็นชายแดนระหว่าง biome jungle และ biome forest นะ แล้วผมก็ไปเจอไอ้แมวตัวนั้นแหละแมวตัวเดิมที่เราไปเจอตัวเมื่อกี้แหละเออมันไปติดอยู่บนต้นไม้ผมก็เลยทำการทดลองอะไรบางอย่างดูเพราะว่าไอ้ต้นมันไปอยู่บนต้นต้นไม้ที่รู้ผมรู้สึกขัดตามากเลยในตรงเนี้ยมันไม่สวยงามอะไรเท่าไหร่นะก็เลยไปจะตัดทิ้งเออก็เลยไหนก็ไหนมาทดลองเลยดีกว่า ซึ่งการทดลองของผมนั้นก็คือ รถมาอีกผมจะทดสอบว่าไอ้ที่เขาว่ากันว่าแมวนั้นไม่สามารถเอ้ไม่ตกที่สูงแล้วไม่ตายหรือไม่รับ damage หรือไม่เจ็บหรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วสรุปก็คือมันไม่รับ damage อะไรเลย ว้าวสุดยอดไปเลย ในระหว่างที่ผมกำลังที่จะตัดไม้อยู่นะ ผมก็รู้สึก เป็นสิ่ง ที่ผม ผมก็มีความรู้สึกหนึ่ง เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยที่จะอยากที่จะรู้สึกเลย และเป็นสิ่งที่เกมเมอร์ส่วนใหญ่นั้น รู้สึก และก็น่าจะเคยรู้สึกกัน นั่นก็คือ การหมดไฟ กับผมนะ ผมหมดไฟในการตัดไม้ นั่นแหละคือทำให้คลิปนี้นั้น มีการถ่ายทำที่ยืดยาวไปอีก ผมก็เลยได้พักไปสักวันหนึ่งมั้ง ไปเดี๋ยวไปต่ออีกคลิปนึง เออก่อนที่ผมจะหมดไฟนะ ผมได้ไปเคลียร์ ป่า jungle จนโล่งแล้วในระดับหนึ่งที่ผมพูดไปตอนต้นนั่นแหละไอ้ที่ว่าเจอสัตว์เป็น หย่อมๆมานะ ผมก็เลยมาตัดไม้ต่อที่ biome forest ทุกคนยังจำมันอยู่ได้ไหมครับว่า ใน อี พี ที่เก้าไอ้หาทรัพยากรอะม็อบส่วนใหญ่ที่พวกเราเจอกันอะ ก็จะเป็นไก่เนาะ แต่ในที่เนี่ยก็คือสัตว์มันจะอยู่บนภูเขากันเราก็เลยได้ไม่เจอกับสัตว์ เลยหมายถึงผมแหละผมไม่เจอ แต่ผู้อยู่ๆก็กลับเจอไอ้เจ้านี่ ใช่ครับผมนะไอ้ตัวละครไอ้ม็อบที่ผมเกลียดค่อนข้างที่กลัวไม่ไม่เกลียดหรอกกลัวมันอย่างมากเลยเป็นกลัวอันดับหนึ่งเลยแล้วนั่นนะ Minecraft แห่งนี้นะเออในโลก Minecraft ผมกลัวมากดูดิผมยืนมองมันรอจนกว่าชัวร์ว่าชัวร์แล้วว่ามันจะหายไปแล้วจริงๆ แล้วผมก็ค่อยลงไป แต่ทุกคนอย่าคิดแล้วก็ว่ามันจบแบบนี้มันจะจบแค่นี้ตัดจบละละครไทยแบบนี้มันไม่ใช่ พอได้ไม้มาแล้วเราก็มา craft เป็นกองไฟแล้วก็วางกับ Minecraft อ่า และช่วงเวลานี้ก็มาถึง ตามที่ผมพูดไว้นี่นะครับว่ามันไม่จบแค่นั้นหรอกในตอนที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า มันก็ได้มี Enderman ได้วนเวียนอยู่แถวๆนี้ แล้วผมอยู่ๆก็ไม่รู้คิดยังไง คิดที่จะต่อตัวขึ้นที่จะมา fight กับมัน และหันดูมันอีกทีนึงก็กลับมาเห็นมัน แล้ว ผมได้หยิบขวานขึ้นมาเตรียมที่จะสู้มัน แต่มันก็ไม่อยู่แล้ว แล้วมันก็โผล่มา ผมก็ได้จ้องมันและกดกด ซี มันได้มาแล้วมาพร้อมกับเสียงอันไพเราะ สนอหู แต่ผมพยายามที่จะตีมันอยู่แต่กลับตีมันไม่โดนเพราะว่า เอ่อระยะตีไม่ถึง ผมเองก็ไม่กล้าที่จะขุดบล็อกลงไปก็กลัวโดนมันโดนโดนมันฟาดอยู่เหมือนกัน แต่ดวงอาทิตย์ก็ค่อยที่จะล่วงลงสู่ก้นบึ้งมันจะยิ่งมืดขึ้นเรื่อยๆ ก็ผมก็เลย ยังชั่งใจอยู่ว่าจะทุบบล็อกดินลงไปดีไหมแล้วมันผมจำได้ว่า มันแพ้น้ำแต่ผมก็พยายามที่จะวางน้ำนะก็วางไม่ได้เพราะว่าข้างๆตัวเองน้ำก็กลับไหลไปไม่ถึงแล้วมันก็ฉลาดด้วยมันไม่ลงน้ำเพราะมันรู้ว่ามันกลัวน้ำ ผมก็เลยได้เก็บน้ำไป และลองฟาดมันดู ตอนนี้ได้มืดแล้ว พอจะฟาดปุ๊บมันก็ได้หายไป ปรากฏว่าก็ยังตีไม่โดน แล้วพอมันได้วางบล็อก โอ้โห แล้วท่าทางมันยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ และอย่างน้อยผมก็ได้ตีมันได้แล้ว ผมจึงรีบตีมันก่อนที่จะมี monster ตัวอื่น หรือม็อบตัวอื่นตามมา โดยเฉพาะไอ้ดาวนะ ผมไม่ชอบมันอย่างแรงเลย ผมกลัวมันจะไม่ชอบ ผมพยายามตีมันนะนะ แต่ตียังไงก็โอ้ลำบากมาก ตีจนขวานพัง พอหยิบขวานอันใหม่ขึ้นมา แล้วฟาดมันต่อมันก็หายไปแล้ว แล้วประเด็นก็คือ ในคืนคืนนี้เองก็เป็นคืนเดือนมืดเองด้วย โอ้ แล้วฟ้าก็ฟ้า คุณพระคุณเจ้าช่วย ผมจะรีบอัดคลิปนี้ให้เสร็จแล้วผมอยาก ผมอยากอัดให้เสร็จนะนะ ผมไม่อยากค้างคา โอเคผมต้องพยายามต่อทุกคนช่วยๆและคลิปแบบนี้ คลิปหาทรัพยากรแบบนี้ เราจะขาดเจ้าสิ่งนี้ไม่ได้เลยครับผมนะ เจ้าน้องไก่นั่นเอง โอ้โอ้ฟ้าฟ้าฟ้า ทุกคนเห็นไหม ผมใกล้แล้ว ผมใกล้จะบรรลุเป้าหมายของใน part part นี้แล้วผม โอ้โอ้โอ้ เออใกล้แล้วใกล้แล้ว ทำไมเสียงมันแปลกๆวะ เสียงอะไรวะ ไม่รู้หรอก โอ้ไอพายุเวน เกือบจะเสร็จแล้ว เกือบจะเสร็จแล้วครับผมนะ ใกล้แล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวทางตรงนี้ผมทำเป็นทางขึ้นตรงเป็นบันไดขึ้นตรงขึ้นแบบง่ายๆ ตรงๆมาเลย ขึ้นแบบเป็นทางขึ้นแบบบันไดขึ้นตรงแบบง่ายๆไปเลย แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการดับไฟ ที่กองไฟ เออ แล้วก็ฝนก็ได้ทำการเอ่อ อืม ผมว่ามันน่าจะหยุดแล้วมั้ง นะ เออ น่าจะหยุดแล้วนะ แล้วผมก็ได้ทำท่าเรือเพื่อที่จะเอาเรือมาจอดไว้อะนะ เผื่อได้ขี่เรือผ่านมา ก็เรียกว่าขี่เรือเราเรียกว่าพายเรือดีไหม เรียกว่าพายเรือแล้วกัน แต่ยังไม่สมบูรณ์หรอกนะ เพื่อให้ความแบบว่าสมความสมจริงนิดนึงก็ต้องมีเสาหลักเรียกว่าอะไร ตอไม้ไหมเรียกว่าอะไร เสาอะเรียกว่าเสาอะไม่รู้อะเราเรียกว่าเสาแล้วกัน เออ แต่ผมก็คงจะทำแบบ เนี่ย อย่างเงี้ย แต่ก็คงไม่ไม่ได้ทำแค่พวกตรงท่าเรือแล้วกัน เดี๋ยวจะทำไอ้ตรงสะพานด้วย อ่า เดี๋ยวจะทำตรงสะพานด้วย เพื่อความสมจริงหน่อยอะนะ แต่ก็คงไม่ทำลึกมากเลย <laughs> ทุกคนรู้นี่ไหมครับ เดี๋ยวตรงสะพานผมจะทำตรง อ่า ระหว่างทางเชื่อม แล้วก็ตรงกลางอีกตรงจุดเป็นสามจุด แล้วที่เหลือก็จะเป็นพวกเสาไม้ธรรมดาที่อาจจะมีการสลับระหว่างเสาธรรมดากับเสาที่มีท็อตวางไว้นะ แต่เอาท็อตวางทีเดียวหมดก็คงจะแย่หน่อย จริงๆผมไม่อยากวางท็อตอะไรหรอก ถ้าพูดตามตรงผมไม่ค่อยอยากจะวางว่าท็อตอะไรหรอกนะ แต่มันต้องเพื่อความเพื่อความปลอดภัยเนาะ ว่าผมก็ไม่ได้มีรั้วมีอะไรกัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้พวก monster จะเกิดบนบล็อกนี้หรือหรือเปล่า ก็ทำให้กันกันแล้วกัน ถ้าถ้าพังขึ้นมาก็ ก็ ก็ <sighs> อันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ผมต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ โอ้เพลงมาพอดีเลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมนะขอขอบคุณที่ทุกๆคนนั้นดูจนจบคลิปนี้นะ โอเค ผมจะพยายามทำคลิปให้ได้สั้นแบบนี้บ่อยๆแล้วกัน คงไม่ทำแบบสี่สิบเก้าทีแบบ part ที่แล้วนะไอ้ อี พี ที่สิบไปสร้างบ้านผมขอโทษขออภัยที่ทำนานเป็นหน่อย จะตัดให้มันกระชับแบบนี้ หรืออาจจะทำให้ดีมากกว่านี้อีก โอเคงั้นก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โว้ โห